ไปเรียนมองอื่นสูสู
ไปแล้วเนี่ย
ไปได้นู่น แม่ไปไปแม่ไปเบิ่งมันไต่เตียงดูแม่มันเห็นอะไรของมันน่ะ มันแย่งกันน่ะ สูทำอะไรกันสูทำอะไรกัน เห็นยังกันมันแย่งกันแม่
ทำอะไรลูกทำอะไรทำอะไรยอกกัน
ทำอะไรลูกมันทำอะไรมันทำอะไรไหนบอกมาเล่ามาเล่ามาทำอะไรมันทำอะไรไหนใครทำอะไรหนูใครทำอะไร มันเป็นยังกันตรงนี้นะ โอ้มันแกล้งมาเขาเจ้าอย่าแกล้งเขาเจ้าไม่เอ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 าเดี๋ยวซอยที่มาเขาเจ้ากัน
เออ เจ้าบอกกล้าออก
เจ้าเจ้ามาเจ้ามาเจ้า อีสวยมันก็กัดมาเขาเจ้านะ
สวยสวย
อีสวยนะอีสวยมันโตลายออกไป
สวย
อย่าแกล้งเขาเจ้าลูกอย่าแกล้งเขาเจ้าเขาเจ้ามานี่เจ้ามานี่เจ้ามานี่นะ มึงสูมันพากันรุ่มมาเขาเจ้านะเมีย น่ะ นั่น เออ มันลุ่มมาเขาเจ้าหรือมาเขาเดียวมาเขาเดียวถึงล่วง โอ้ทำลูกเรียนจังเลย ยกมามานี่มานี่มาถึงช่วยชีวิตมามาลูกมามาลูก
เอาเนี่ย
มาลูกมาลูกมาลูกขึ้นมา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 
A few moments later.
ไปนอนมืออื่นกูทับดังมึงเนี่ย อีอ้วนอ้วนไปโอ้ย ยูซื้อกูทับดังมึงเนี่ย โอ้ยอีสวยอีห่านี่มันเห็นดังปีเปียกมันจูแขนน่ะ
อุ้ยระวังขานะลูก ระวังขานะลูก
ออกไป ออกไป
นมเด้อ
โอ้ยเศร้าเล่นเนี่ยอ้วนอ้วนออกไปอ้วนออกไปก่อนอ้วนออกไปก่อน รอกันหน่อย เซาเล่นก่อนเซาเล่นก่อนลูกเซาเล่นก่อน เซาเล่นก่อนเซาเล่นก่อนไปไกลๆสวยไปหยอกข้างอื่นบักข้าวเหนียวมันนอนอยู่น่ะนะหนูอย่าเพิ่งเล่นลูกอย่าเพิ่งเล่น อีสวยอีสวยมันจะหยอกลูกมัน โอ๊ย สูไปเรียนกันมองอื่น เมียดูมันนะเมีย ออกไปเรียนกันมองอื่น ออกไปเรียนกันที่อื่นลูก ออกไปเรียนกันมองอื่นแม่ โอ้ยสวย กูโต๊ดให้สูดมเด้สวย สวยไปเล่นกันที่อื่น สวย โอ้ เขียวดังโป๊กเลย โอ้ย สาม สี่ เออเนี่ย เอาตีนออกหน่อยลูกเอาตีนออกหน่อย เอาตีนออกหน่อย พื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะมันก็ไม่ไปเล่นน่ะ โอ้ย แม่ต้องเทสสิบหาเซตโอ้ยอีสวยกูสาดเยี่ยงออกแล้ว เออสวยสวยขยับออกไปอีกนิดนึง โอ้ยพื้น พื้นที่ตั้งหลายสูงคือบริเวณ สวย อุ้ย หนูไปเล่นที่อื่นเออเออไปเล่นที่อื่นไปเล่นไปเล่นที่อื่น ไปเล่นที่อื่น
เก่ง
ไปเล่นที่อื่นเออให้มันไปเล่นของอื่นพอมันมาแล้วพอมันมาแล้ว
พอมันมาแล้ว
พอมันมาแล้วพอมันมาแล้วให้มันไปเล่นของอื่น
พอมันมาแล้ว
ไปเรียนมองอื่นสูสูชี้นี่ไปเล่นนู่น
ไปแล้วเนี่ย
ไปเล่นนู่นพอมันบอบอเนี่ยเอาเอามันไปบุญบักนางนู่นไปนู่นไปนู่นไปพุ่น
มาลูกมามามา